สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราใช้โปรแกรม Microsoft Excel ในการรวบรวมข้อมูลนะคะ ทบทวนย้อนหลังนิดนึงนะคะว่าการเปลี่ยนสีอักษรนะคะ ใช้ตัว A ตรงนี้ที่เมาส์ครูชี้อยู่นะคะเปลี่ยนสีฟอนต์นะคะ ถ้าต้องการขยายฟอนต์ให้มาที่ขนาดฟอนต์นะคะ หรือตรงนี้นะคะ เพิ่มขนาดฟอนต์ลดขนาดฟอนต์นะคะ ต้องการแบบอักษรให้มาเปลี่ยนที่ฟอนต์ตรงนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนแบบอักษรได้นะคะลองเปลี่ยนให้ดูนะ เปลี่ยนให้ดู
เราทำมะนาว เออถ้าเราเป็นคอมอ่ะ
โรย อ้าว อันนี้ก็คือลองเปลี่ยนแบบอักษรให้ดูนะคะ แล้วก็การเพิ่มสีในตารางก็สามารถเพิ่มได้ตรงนี้ค่ะ สีเติมนะคะ เติมสีในตารางได้นะคะ
ก็เคยทำเสียง
แล้วก็การจัดให้ชิดซ้ายชิดขวาจัดตรงนี้ค่ะ การจัดแนวนะคะ แนวชิดซ้าย แนวกึ่งกลาง แนวชิดขวานะคะ แล้วก็จัดชิดด้านบน จัดชิดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็จัดชิดด้านล่างนะคะ อันนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะ จัดชิดด้านบนดูเลข15นะคะ มันขยับขึ้นบนนิดนึง พอจัดให้ลงล่าง มันลงล่างนิดนึง เดี๋ยว ทำอย่างนี้ดีกว่า นี่จัดชิดลงล่าง จัดกึ่งกลาง จัดชิดด้านบนนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของตำแหน่งข้อความนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนการใช้สูตรคำนวณ นะคะ การใช้สูตรคำนวณนะคะ ซึ่งสูตรคำนวณเนี่ย เราจะคำนวณอะไรก็ตามนะคะ พิมพ์ในแถบสูตรนะคะ หรือพิมพ์ในช่องเซลล์นี้ก็ได้ค่ะนะคะ พิมพ์ในช่องเซลล์นี้ก็ได้นะ หรือพิมพ์ในแถบสูตรนี้นะคะ แต่ตรงแถบสูตรเนี้ย มันจะแสดงสูตรให้เราเห็นนะคะ มาเห่า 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 มาเห่า
มาของมึงร้อง
ฮะ ครูขยายหน้าจอให้ใหญ่ให้ฟอนต์ใหญ่นะคะ เอาเลขมั่วๆเลยนะ เอา เกิดวันที่เท่าไหร่
27ครับ
ฮะ
27ครับ
27เกิดวันที่เท่าไหร่
15ครับ
15อุ้ย
เพราะบางเหรอบางท่านบอกไม่ถามผมแล้ว
ไม่ถามหรอกเอาแค่2คนพออ่ะ ครูอยากจะรวมจำนวน2จำนวนนี้นะคะ โดยการใส่สูตรนะคะใส่สูตรอ่ะวิธีการที่เราจะใส่สูตรนะคะจะใส่สูตรอะไรก็ตามต้องมีเครื่องหมายเท่ากับนำหน้าเสมอนะคะถ้าไม่ใส่เครื่องหมายเท่ากับมันก็จะไม่คิดคำนวณให้เรานะคะอ่ะครูลองทำดูนะ คลิกเซลล์ A1 เนี่ยพอคลิกเซลล์ A1 มันจะไม่ให้เราพิมพ์อะไรนะคะเดี๋ยวลองนะ อุ้ย เอาลองพิมพ์นี้ A1 บวก B1 มันก็เป็น A1 บวก B1 ให้เราไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าเราใส่เครื่องหมายเท่ากับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับข้างหน้าปุ๊บนะคะมันจะเป็นสูตรคำนวณทันทีค่ะเท่ากับ A1 A1 คือเซลล์ A1 บวกกับเซลล์ B1 นะคะพอเรากดปุ่ม Enter นะคะ มันก็จะบวกเองอัตโนมัติเป็น 42 นะคะ
โดยลบทำไมเลย
อะไรนะ ทีนี้การบวกเนี่ยนอกจากจะใช้ เครื่องหมายบวกนะคะ เราสามารถใช้ฟังก์ชัน sum ได้ด้วยนะคะ เท่ากับ sum sum นะคะ sum วงเล็บเปิด a1 โคลอน a2 เอ้ย b2 สิ b2 แล้วก็วงเล็บปิดให้เขาด้วยนะคะ เห็นไหมคะผลได้เท่ากันนะคะ ผลได้เท่ากันนะคะ ทีนี้อันนี้คือเป็นการรวมบวกถ้าอยากจะเป็นการลบนะคะ ถ้าอยากเป็นการลบ ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกจากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบได้เลยง่ายๆนะคะ ตัวอย่างเช่น ต้องใส่เท่ากับก่อนนะคะเท่ากับ A1 ใส่เครื่องหมายลบ B1 กดปุ่ม Enter ค่ะ ได้เท่ากับ12มาลบให้อัตโนมัติเลยเห็นไหมคะ แต่สูตรการลบครูจำไม่ได้อะว่าใช้สูตรอะไร สูตรอื่นนะเราจำแค่นี้พอแค่การบวกนะ ต้องมีเท่ากับแล้วก็เป็นชื่อเซลล์แล้วก็เครื่องหมายบวกแล้วก็ตามด้วยชื่อเซลล์นะคะบักหำ น้องอ้ำไม่เล่นโทรศัพท์เก็บก่อน เดี๋ยวครูดีดหำมาเดี๋ยวเถอะ
บักหำบัก
อันนี้เท่ากับ sum A1 colon B2 นะคะ ไอ้ไรยาเศร้า ทีนี้ถ้าเรามีจำนวนเยอะๆ เรามีจำนวนเยอะๆ เช่นอันนี้ค่ะ 15 17 12 9 10 13 11 เนี่ย เรามีจำนวนเยอะๆนะคะ วิธีการบวกให้เร็วนะคะ ถ้าเราพิมพ์เครื่องหมายบวกเองพิมพ์ได้ แต่มันอาจจะใช้เวลานะคะ เอาตัวอย่างพิมพ์เครื่องหมายบวกเอง เท่ากับ คลิกทีละเซลล์ค่ะ ตามด้วยเครื่องหมายบวก แล้วกดทีละเซลล์ เอาเมาส์ไปจิ้มทีละเซลล์ พอถึงเซลล์สุดท้ายกดปุ่ม Enter มันก็บวกให้เราค่ะ แต่เป็นไงคะ มันช้าต้องเอาเมาส์จิ้มทีละเซลล์ใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้ sum เท่ากับ sum sum ช่อง C2 C2 colon C8 C8 วงเล็บปิดนะคะ เป็นไงคะ มันก็บวกให้เราได้เหมือนกันนะคะ มันก็บวกผลบวกเนี่ยให้เรา ตั้งแต่ช่อง C2 ถึง C8 ได้เลย ว่องไวด้วยนะคะ เราเป็นไง ไม่ต้องที่จะมานั่งคลิกทีละอันทีละเยอะๆนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราสามารถลดช่องได้ด้วย อ้าว อันนี้เราเอาเมาส์มาคลิกวางที่มุมของไอช่องสีน้ำเงินนี้นะคะ แล้วก็คลิกเลื่อนไป เดียนไม่ได้พกเมาส์มา แล้วพอใช้กับอันนี้แล้วมันไม่ไปอ่ะ ห่วย ห่วย เนี่ย สมมุติเราบวกแค่นี้นะคะ มันก็จะลดให้เรา มันก็จะเปลี่ยนสูตรเห็นไหมคะ จากเมื่อกี้ C2 ก็จะเปลี่ยนเป็น C5 นะคะ เปลี่ยนเป็น C5 พอเรากด Enter มันก็เป็นไงคะ เปลี่ยนการคำนวณให้เราเลยนะคะ นี่คือการรวบรวมข้อมูลแล้วการบวกข้อมูล อันนี้ถ้าเกิดว่ามีคอมพิวเตอร์นะคะ ครูก็อยากให้หนูได้ฝึกปฏิบัติได้ลองทำเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีคอมพิวเตอร์แล้วก็ ถ้าเราจะใช้ Google Sheet เนี่ย ในโทรศัพท์มันก็เป็นไงคะ เล็ก มันเล็กแล้วแบบเราต้องมาโหลดแอป
ครูครับอาจารย์
ฮะ
อาคารใหม่ครับ
มีแต่ว่าผอ.ไม่ให้ไปใช้ คือตอนนี้มาเรียนแบบนี้ ตอนนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดไงก็ต้องเรียนแบบอย่างนี้ก่อน เรียนแบบเว้นระยะห่างไปก่อน
ถ้าเปิดเทอมก็
ถ้าเปิดเปิดแบบก็ได้ใช้ นะ ลืมเลยว่าจะพูดอะไรต่อ อันนี้ก็เป็นอะไรคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องการหาผลรวมนะคะ ทีนี้เอาใบงานขึ้นมาค่ะ เอาใบงานขึ้นมานะคะ หน้าแรกเลยค่ะ หน้าหนึ่งเลยค่ะ หน้าหนึ่ง การใช้สูตรคำนวณในโปรแกรม Microsoft Excel จะต้องพิมพ์อะไรนำหน้าสูตรเสมอ พิมพ์อะไรคะ
ไอ้เครื่องเท่ากับ
เอาเขียนค่ะ เครื่องหมายเท่ากับถูกต้องค่ะ เขียนตัวเท่ากับสิ เส้นสองเส้นนะหล่อน
แล้วครับ
ข้อ2 จากการคำนวณหาผลรวมจำนวนนักเรียนชาย นักเรียนใช้สูตร อะไรอ่ะ เขียนยังไงดี ใช้สูตรเมื่อกี้การบวกมี2แบบใช่ไหมคะ แบบแรกคือใช้อะไรคะ
สาม
ใช้เท่ากับ
เท่ากับ
แล้วก็เป็นไงคะ
B1
ใส่เซลล์ใช่ไหมคะ ชื่อเซลล์ ครูเขียนมันเซลล์1เอ้ย เซลล์1แล้วก็อะไรคะ เครื่องหมาย
บวก
บวก บวก เซลล์2อุ้ยตาย มันคำนวณให้เรา เดี๋ยว ทีนี้เขาบอกว่าในการคำนวณและมีสูตรอื่นที่ใช้ในการคำนวณได้อีกหรือไม่ ใช้อะไรคะ มีหรือไม่มี มีหรือไม่มีคะ มี ให้ใช้วิธีอะไรคะ เท่ากับ ให้ใช้อะไรคะ เท่ากับ sum sum วงเล็บเปิด เซลล์ แล้วก็เครื่องหมาย โคลอน แล้วก็เซลล์ แล้วก็วงเล็บปิด ใช่ไหมคะ เอาเขียนตอบลงไปในข้อ2ค่ะ เขียนตอบลงไปในข้อ2ค่ะ
ครูขา
มองไม่เห็นเหรอคะ
มีซัม
เห็นไหมอ่ะ
เขียนทั้งสองบรรทัดเลย
เอาไอ้บรรทัดบนช่องแรกบรรทัดสองช่องสอง
S U
มันเหลือกี่คน
เซลหนึ่งบวก
อย่าเพิ่งไปนะ ไม่เขียนเอายากนะ
เซลหนึ่งบวกเซลสอง เขียนเซล ที่สองเขียนนี่ เล็บเซล
อย่าเพิ่งไปจะให้ครูไปไหนอ่ะ อย่าเพิ่งไปข้ออื่น เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปข้อ3ค่ะ จากการหาผลรวมของจำนวนนักเรียนเนี่ยนะคะ มีวิธีการอย่างไร ตอบเลยค่ะ ใช้สูตรหาผลรวม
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 ใช้ สูตรหาผลรวม
ตอบสั้นๆ เอาคะแนนไป ง่ายๆ
แล้วครับ แล้วค่ะ พี่เสร็จแล้วนะเดี๋ยวพี่เข้ามา ใส่เนี่ย
ครูครับให้จดใช่ไหมครับ
ใช้สูตร
อะไรครับ
ครูครับใช้หรือใส่ครับ
ใช้
ให้จดใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ใช้สูตร
หนูพูดอีกทีครูฟังไม่ได้ยินไม่ชัด
ให้จดใช่ไหมครับ
ไม่จุด
ให้จดใช่ไหมครับ
ฮะ
ให้จดครับใช่ไหมครับ
ทำตอบลงไปในใบงานหน้าที่หนึ่งค่ะลูก ตอบลงไปในใบงานหน้าที่หนึ่งค่ะ
ครูครับ
ครับ ว่าไงครับ
ใช้สูตรหาผลเขียนข้อที่3ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช้สูตรหาผลรวมตอบข้อที่3ครับ